โคตรเศร้าอ่ะ
ดาบมาดีอะไรอย่างนั้นนะ
คนดับ
เราดาบแต่คนเดียมาเยอะดิ
กูไม่ได้เป็นคนดับ
พี่เต้ยอย่าทุบแล้วแม่งตอนกูมาเปิดใหม่แม่งให้กูเป็นคนดับแบบไม่หยุดไอ้ดินแล้วกูไม่รู้จักใครเลยอ่ะแล้วกูหยิบมาแต่ตัวตึงอ่ะ
ว่ามึงอ่ะ
มันเอาคนจีนด้วยกันนะดิ
เรื่องของมึงแล้วกันเนาะ
จีนสองฝั่งไอ้เหี้ยเอเดอร์ท่านออฟเฟรนอ่ะเขาตัวมันฟาร์มเยอะดิเอเดอร์ท่านอ่ะ
เฮ้ย
ไปแล้วว่าดินเจอกันเพื่อน
เฮีย
J3K ถูกใจมึงอะดิเห็นรูปแมว
เอามึงไว้แน่เลยเต้ย เฮ้ยแล้วถ้ามันไม่เลือกมึงอะมันเลือกแล้วคนสุดท้าย
5,000 ฉันต้องการทีมเรเดียนเห็นไหมสัญญาณแล้วเนี่ย กูส่งสัญญาณแล้วกระพริบอะไฟกระพริบอะ คนสุดท้ายที่แม่งจะเลือกก็คือกู ไอ้เหี้ย เล่นโนดีว่ะเล่นชาโตเดมอนดีกว่าตามรอยพี่ชายผม
เวยฮีโร่โคตรกากไอ้เหี้ย
ตัวอะไร
เราอะ
กากเหี้ยอะไรเหี้ยหลอนทีกูเปิร์กบัตรซีเกอร์มาเล่นไงกูถามจริงส่งกูให้ถึงกระทาฟ้าเพื่อนแล้วก็ส่งกูให้ถึงลิงเก้นแล้วก็แบ็กกิ้งบาร์
กาก โอ้ยฮีโร่สว่างสาเย็นแมว ต้องกลับมา ตายจ้าละวันนี้
สายการปาสกิลกูไม่ก็โดน
ต้องรีบอัพเดียว บัตรติ๊กเกอร์ร้านขี่โคตรควาย
ก็มึงไม่ได้ไปทางบัตรซีเกอร์หรอ
อะไรนะ
ก็มึงไม่ได้ไปทางบัตรซีเกอร์หรอ
อยู่ในคนหลังพวงมาลัยเพื่อน ของแบบนั้น
พี่ยอมเหรอ
คนหลังพวงมาลัยเป็นกูก็ น้องไม่ไหวหรอก ขอร้องอย่าเลือดโลกันได้มาก
เอายากเลยเล่นกูเดือดเลย ที่นี่ก็หลอนเฮียนี่โตโลขิว ไม่ซื้อยาเลือดมา
ร้านทีมโคตรเอา ถือว่าเคล็ดลับคือการต้องไม่เล่นนานๆหรอก เคล็ดลับในการ เล่นโดต้าดูให้ดี ถ้าเกิดนานๆเล่นทีนึง
คาบเรียนช่องแชท101
ไม่มีขวดน้องมามันเพี้ยอะไร สวยไม่มาปะค่าเลยวะ นี่ดีแรปเตอร์เมาดีกว่า
กูกดไปแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ยเติมกดมาเพื่อน โอ้โหกูโดนทิ้งขโมยสัตว์ มึงเงียดแม่มึงอะกูอะ
พี่เต้ยอยู่ต่ออีกนานไหมครับ เอ้ย stream อีกนานไหมครับ
มันโจรขโมย เหี้ยวิลันของเขาแต่เหี้ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดไอ้สัตว์
ตัวอะไร ข้างบนตัวอะไร
มาทีก็สัตว์เลือดเบรกรอบแล้วสัตว์มาที่กูอีกแล้ว
ไป มีกิมปะวะ ไม่กิมไม่แต่ว่า สร้างอย่างนี้แล้วกัน
แล้วยัดแม่มันเดินสองด่านนะดิ ขออนุญาต ด่า ไอ้แย่แม่งวิ่งช้าจัดเลยว่ะ คลานอะ กวนติแล้วกวนติแล้วกวนติแล้ว ตัวจริงตัวจริง
ตาย
ตายด้วยน้ำมือกู ตุบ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 
เหลือใครบ้างวะ
เหลือไอ้วิลัน วิลันตัวร้าย
เดี๋ยว
ไม่ไหวดิน
รอเอาภาษี
อุ้ยไอ้เหี้ยปะซิก โลภหลายสัตว์ปัด โอ้ยได้วะเฮ้ยได้หมดแล้วนะได้หมดแล้วนะ เลี้ยงตะกี้โอ้ ไอ้เหี้ยมึงโดนมันเยิงใส่ แล้วแม่งบวกกันโคตรนานเลยเหี้ยอะไรนี้ แม่บวกโคตรนานอะ
ไม่โดนเฉย เฮ้ย
มีสองพลังนะ โอ้ยโหโหชึบแชบเหยียดเท
เพื่อน แม่มึงแม่งเกินเบอร์ไว้ได้ว่าวะ
เกินไป
เอาเลย ได้อ่ะจะฆ่ามันยังไงวะน้อง
อยากจะถามเหตุผล
ก็แค่อยากจะใช้ไปอ่ะ ตายห่าหมดเฮียเต้ย โยนเกมปะนี่
อะไรวะ ไม่โยนโยนเฮียอะไรล่ะ โอ้โห
สภาพมึงเลย
ห่วยเอ้ยทีมแม่ง ไม่เข้าใจกูเลย
ภาพ นี่เราบอดไม่มีเลย
แม่ เฮียหมูปิ้งของจริงไอ้สัตว์
เคสไม่รอด
ไม่รอด
เคสได้รอดเฉย
มาถึงใครเนี่ย
ไอ้เฮียดิลเลเตอร์ตรงกลาง
ไอ้เหี้ยงี้ก็มีหวานเลยมันไม่เห็นกูเหรอนี่ ท้าทายอำนาจกูมากไอ้ควาย
เฮียแม่งไม่เห็น
กูเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็นแล้ว
อะไรวะ
บัตซิเกอร์
ได้เลยเนาะ
กูจะพยายามอันติเพียวแต่ถ้าอันติเพียวไม่ได้จะอันติหมู อันติหมูไม่ได้อันติบัตซิก
ติมหมูเลย ติม อาสิมันน่าจะสบาย
บัตซิกดีกว่าเนาะ
หมู
หมูดีกว่า
ว่าหมูน่าจะ หมูไม่ก็ปฏิกอะแล้วมึง ทิ้งอยู่หรอก
โอ้โห
แม่เหลือเชื่อ
แล้วแม่งไปหลุดอยู่ตรงนั้น
แล้วคือกูตายแน่เพราะบนนั้นมีวอร์ด
ให้กูอันติไอ้ skill หนึ่ง save ไหม
มึงมีปะล่ะรอดูอะถ้ามึง
นี่โอ้ยเหี้ยหมูรวยแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
save กูได้ก็ save
โอเซียกา
น่าจะ
ให้กู ulti หมูก่อนเลยสันไป save มึงก่อน
ulti ไปก่อน ulti ไปก่อนกูยังไม่ตายพอมันใส่กูมึงค่อยหุบกูก็ได้กูยังมี ulti อยู่
กูไม่รู้ว่าจะโดนแบนได้ป่ะ
แต่กูไม่อยากใช้เพราะกูโดนสาดเลือดอยู่มันเจ็บ
โอเคมันหันแบนติมึง
มึงต้อง save กูเลยทั้งนั้น
งั้นกูต้อง cancel ulti แล้วก็ save มึงนะ
ไม่รู้อะแล้วแต่ทำไงก็ได้แต่กูให้ได้ เลย
ไม่ไหว รีบรันเพิ่งมา
ไอ้เหี้ยนั่นไปไหนใครนี่หรอ มึงวางทำไมอ่ะมันมีอาทิตย์ไหมอ่ะ
แครี่ มึงเล่นวิลันอยู่ไง งงไหม แครี่มึงคนที่คือคนที่เล่นวิลันเมื่อกี้ ผมน่าจะฟาร์มล่างนะคิดว่า
หมูน่าเราลองมาล่างปะให้เอาเนี่ยนะ อันนั้นเสร็จนะ เห็นไหม กูจะตาย กูโดนอะไรเนี่ย กูโดนใบอยู่
กูโดนไป
เหี้ยโทษวะไม่เห็นเดียว
ไปเลยไปเลย กูไปละ
ตายเนี่ย
โอ้ ไอ้เหี้ย ชนเป็นคลี่ ปักปักปักไอ้เหี้ย ตายไงไม่ได้กดอันติ ตายต่อแน่ๆ ไอ้เหี้ยหมูนี่ภัยพิบัติกว่า BL นะกูบอกให้
เต้ยมึงเหรอวะ
กูไปอยู่เพื่อน
มึงไม่หุบกูไรเหี้ย
เดี๋ยวดิเหี้ย
ไม่เข็ดแม่นี่ก็แบดจังไอ้สัส
ไอ้เหี้ย โอ้ยหมูแม่งภัยพิบัติที่หาย
โอ้ย
นี่เจ็บไหมเอาเจ็บไหมแล้วหมูแม่งภัยพิบัติแล้วไง
พวกมันวันงานอย่างเหี้ยเนี่ย หมูน้อง
ยิงหมูดิโอ้โหเอ้า สายตัวเองตรงนี้มันจะขึ้นมาได้ด้วยเหรอวะเนี่ย
เหี้ยอะไรวะน่ะ คือถ้าไอ้เหี้ยนี่มันได้ยิงอ่ะ <laughs> ก็คือทุกคนตาย
หมูมันจะไปเคลียร์คีปปะนี่
ดีมาก ให้วิชั่นมันไม่ได้
Go back, guys.
จริงเว้ย
เห็นไหมดูฝืนๆยังไม่รู้วะ
Chill out. Push top.
ไอ้ขิงเย็นแม่ กูไม่มี detection เว้ย
เอาเจมไหมล่ะ
กูก็ไม่มีช่องจะถือเจมแล้ว กูถือชีสเดี๋ยวไง ไม่อะไรวะนะเต้ยเต็ม มองเฮียอะไรไม่เห็นเลยโว้ย
เอาคิงดิ
ที่นั่นอยู่ไหนอะเมอร์ต้า
ก่อนแล้วกัน
นี่คือเหลือแค่กูกับมันเหรอ เอ้ตัวจริงปะมีอะไรบ้าง ตัวจริงกันอะ แต่กูไม่มี
แต่กูหาตัวจริงไม่เจอดิ กดไม่โดนอ่ะ
กูเห็นแล้วนะตัวจริงอะ มันมีวอล์กได้ใช่ไหมไอ้
ใช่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 
เดี่ยวอะ
อาการเป็นบล็อกได้
อิโนมานะอิโนมานะอิโนมา
อาการหรือชานปะ อันนี้เรามาก่อนได้ปะมันมีอันนี้อยู่
ทำแล้วทำแล้ว ไอ้เพื่อนเราเข้าแล้ว
Real, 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 real.
กูโดนข้างหลังนะเพื่อน
มึงมีเดชั่นปะเต้ยเต้ยเต้ย ไล่ไปดิไล่ไปดิ
Words, words.
ไอ้เหี้ยเต้ย
ไม่ทันเพื่อน
ปวดปวดปวดข้างหลัง
โดนนูสโลอะ
จะเจ็บให้เหี้ยนั่นไป
เขียงมันมีนูริฟายซัดกูแล้วดิ
มันได้แบ็กอะ
เอ้ยกดผิดไอ้เหี้ย
ต้องไหน
กดแม่งอีกทีเลยสัตว์ เหี้ยแม่ กูเกือบทำให้ทีมแพ้ไอ้ดิน
ครับ
And burn 10.
แล้วกูฆ่าไก่ มินเนียนมึงอ่ะน้อง
เดี๋ยวเพื่อน ก็ยังไม่เข้าใจ skill 2ไอ้เหี้ย
โหสไลด์ เพื่อนทำอยู่ระวัง
ออกไปติดคิงอีกไอ้เหี้ย มีโจทย์เหรอ โจทย์แบบเงียบๆเหรอ เอ้ย
เฮ้ยละพอด้วย
มีโจทย์แบบเงียบๆเหรอไอ้เหี้ยไม่รู้ว่ามีสงครามมาดิ
ละพออีกรอบอ่ะ เหี้ยอะไรโอแม่งวะ
นี่
เจ๋ง
เหี้ยเกือบทำทีมแพ้เย็ดแม่เกือบแล้วกู
ทำอะไรมึงหุบมันตอน
หุบตอนที่ทุกคนแบบกำลังยิงแบบฟรีๆอ่ะ
ตอนนั้น
จะกด skill 2ไอ้เหี้ย เกือบลั่น